สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะฮะวันนี้นะบังพาเพื่อนๆมาอยู่ที่หมายคลองสามครับผม ช่วงนี้อยู่ประมาณ หมู่สิบสาม สิบสามสักครู่ฮะ ดูซอย
สิบสามทับหนึ่งค่ะ
สิบสามทับหนึ่งสิบสามทับหนึ่งขีดขีดหนึ่งฮะ ก็ วันนี้เราก็มากับเหยื่อ นะบังหัวกล้วยเหมือนเดิมนะเป็นเหยื่อของเราเองครับผมเพื่อนๆท่านไหนอยาก สนับสนุน ก็ทักมาสอบถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ของน้าบังนะฮะหรือไม่ก็คอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ฮะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้กันเลยดีกว่าฮะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาฮะวันนี้เราสายแล้ว แต่น้าบังจะผสมให้ดูเลยฮะเนี่ยหยิบออกมาจากนี่เลยฮะเหยื่อเหยื่อเหมือนกันกับที่น้าบังใช้นี่แหละฮะกับที่ขายให้เพื่อนๆ นี่ฮะ วิธีใช้ก็เหยื่อถุงนึงอ่ะเอามาแบ่งผสมเอาฮะเพื่อนๆอย่าไปเทหมดนะฮะถ้าเทหมดแล้วมัน มันใช้มันมันใช้ไม่หมดมันเสียดายฮะ ช่วงนี้เงินหายาก <laughs> ใช้เท่าที่จำเป็น <laughs> น้ำฮะน้ำน้ำบางก็ตักมาจากในคลองนี่แหละ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ อย่าไปหยุมๆมานะ <laughs> ค่อยๆค่อยๆกวนๆเอาอย่างเงี้ยเนี่ยหมุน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 มือไปให้มันฟูๆฮะ ถ้าไปหยุมหยุมหยำหยำมาเลยมันจะเหยื่อมันจะเป็นไตฮะแล้วมันจะแข็ง นี่ฮะแค่ประมาณอย่างนี้ อือหือหอมจัด <laughs> ขายเก่งแล้วด้วย <laughs> เนี่ยประมาณนี้ง่ายๆฮะวิธีใช้ง่ายๆ เหยื่อนะบางนี่ก็มีสูตรเดียวนี่แหละฮะสูตรเดียวกับที่นะบางใช้แล้วก็ที่ ปั่นไป จำหน่ายฮะ ทีนี้ปัญหามันก็ จะมาอยู่ที่พวกชุดปลายสายพวกอะไรพวกนี้เราต้องมาแก้ไขเอาครับเพราะนะบาง เหยื่อมันส่งไปหลายที่นะบางก็ไม่รู้ว่าที่แต่ละพื้นที่ปลามันจะกินลักษณะไหน แต่ที่หลักๆนะบางบ่อบ่อดินบ่อทรายตามคลองนะบางก็จะ ผสมเหยื่อประมาณอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะ พอลงน้ำแล้วร่วนๆหน่อยฮะ ไม่ไม่ไม่บีบให้มันถึงกับแข็งนะผม นะบางจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็โฟม ในกล้องมาใกล้นะฮะ โอ้โหไงดูคลังแสงโฟมนะบางฮะ เชื้อราขึ้นหมดแล้ว <laughs> เอามาลอยเลย
ฝัง
โฟมก็นี่ฮะเม็ด เล็กเล็กที่สุดในร้านที่เราจะหาได้นั่นแหละ เอาแค่ประมาณประมาณนี้ฮะเบ็ดก็ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า แล้วแล้วแต่พื้นที่นะถ้าปลามันใหญ่หน่อยก็ ศูนย์จุดแปด นะถ้าปลาแบบ สี่ตัวห้าตัวโล สายสายสี่นิ้วอะนะบางก็หลักๆก็ศูนย์ ศูนย์จุดห้าครับผม ไม่ยากนะ แล้วเดี๋ยวไว้ มีโอกาสเดี๋ยวนะบางยังมาทำคลิปเจาะลึกเจาะลึก เจาะลึก <laughs> เจาะลึกเจาะลึกเรื่องอุปกรณ์ปลายสายนะ ว่า นะบางทำยังไงตกยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จกับการตกปลานิลนะ อ่ะสภาพหมายเรามาดูนะ สภาพหมายวันนี้ประมาณนี้ฮะเป็นคลอง ช่วงนี้เราก็จะอยู่กับงานคลองไปอีกสักอ่าสักระยะนึงครับเพราะว่าฝนมันยังตกชุกอยู่ครับผมตามบ่อตามอะไรมันยังเข้าไม่ได้อะ ใจจริงๆนะบางก็อยากไปบ่อนั่นแหละฮะ เพราะว่าถ้าเป็นตามบ่อเราจะมีพื้นที่พื้นที่ใช้สอยมันจะเยอะกว่าตามคลองฮะ ตามคลองนี่ที่เขาค่อนข้างจำกัดครับผม เราก็จะมีใช้พื้นที่ได้น้อยฮะ มันแล้วอีกอย่างคือเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอออกมาเป็นหมายตามคลองพวกนี้แล้วเสียงที่รบกวนอ่ะมันค่อนข้างสูงฮะ มันจะเป็นเสียงรถวิ่ง กันเกือบทั้งวันนั่นแหละฮะในตรงจุดนี้นะบางก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวนะบางก็จอดรถหลบๆชาวบ้านเขา จอดรถให้มันริมๆเดี๋ยวนะบางลืมพับกระจก <laughs> พับกระจกไว้หน่อยเดี๋ยวกระจกหาย นี่ฮะประมาณนี้ฮะจอดรถหลบๆหน่อยฮะถ้าเราจอดอย่างนี้ไม่มีใครว่าจอดได้เลย สิบสามทับหนึ่ง ขีดหนึ่งฮะ จุดที่น้าบางลงเลยตรงตรงนี้จะมีต้นกระไผ่ครับผม ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้าบางขอ น้าบางกับน้าเอ๊ขออนุญาตไปประกอบอ่าคันเบ็ดอ่าเพื่อตีเหยื่อกันก่อนนะ เพราะว่านี่ก็เก้าโมงเก้าโมงกว่าแล้วครับผม
เก้าโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่งฮะไปครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้าบางกันด้วยนะครับผม ไปฮะเดี๋ยวเราไปทำอุปกรณ์กันต่อครับ
คันนะบางเอาไปตีเหยื่อปลอมนี่ไม่ไม่ประกอบคืนให้เลยนี่
<laughs> ลืมลืม เมื่อวานวันที่กลับไปไม่ได้เอาขึ้นไปทำนะ
ใส่ชมพูไปตีเหยื่อปลอมซะงั้น ได้เฉย
<laughs> เอาคันนั้นไปตีปลาช่อนมา เมื่อวันที่ไปคลองสิบ เดี๋ยวบางเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยแล้วกันไม่รอแล้ว รีบรีบ <laughs> อ้าวแม่หลบนะ
โอ้เหยียบสายไฟ
ประกอบโอ้ อันนี้แม่
จ๋า
อันนี้
ต้องตักไหม
โอ้ยอันนี้นะ วิ่งแล้ว ใหญ่
ยกได้อยู่หรอมั้ง
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่ มาแล้ว ปลาแต้มฮะเป็นปลาตะเพียนนะวัดมันตึงๆบางวัดดูมันตื้อๆนะบางนึกว่ามันนิน ปลาตะเพียนไซส์สวยนะ เดี๋ยว ค่ะ อ่า ไม่ได้โดนฮะ ตู้นะฮะ ออกไหนแล้วล่ะอ้าวมันไม่เห็นเลยเรา นี่ ไป โอ้ได้ใหญ่เลย
มาอีกตัวแล้วค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
โอ้โห
นี่ขิง
ขิง
อันนี้อันนี้ตัวใหญ่เลยค่ะสวยๆเลย โดนปลาส้มแน่ๆ
โดนปลาส้มแน่แต่โอ้โหปลานิลมีปลานิลขึ้นด้วยลูก
จ้ะ ไซส์ไซส์นี้ทำปลาส้มกำลังพอดีเลย
โอ้โหสวยเลยนะตัว
อย่าสะบัดอย่าสะบัดอย่าสะบัด
โอ้โหตะเพียนตัวตัวอ้วนมากเลยอ่ะ
เนื้อแน่นปักเลย
เออ
นี่
มาแล้วปลานิล
เป็นกบ
อ้วนปุ๊บเลย นี่ตัวอย่างอ้วนนะ อุ้ยเต็มตาเลยปลานิลของสามมาแล้ว อ้วนเหมือนเดิมเลยนะปลาของนี้นะไม่ได้มาปีฝ่า
แต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ใหญ่นะ
แต่ยังไม่ใหญ่ เอ้าทำยังไงนะ
ยังมันอยู่เลย
โหอ้วนมากเลยตัวสวยอยู่นะเนี่ยกำหนึ่งกำหนึ่ง เอามาแล้วมาแล้ว
ตัวแค่นี้ดึงคันเดียว
<laughs> ดึงกันยืดเลย ปลานิลปลานิล ปลานิลปลานิล กินมาโอ้โห
มีการตอกด้วยนะ ปะเปียนค่ะ มีการโปกปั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 กเหมือนกันทำเหมือนด้วย
เนี่ยเขาจะเบี้ยอะไร
กินแล้วขึ้นน้ำด้วยนะ ทำเหมือนทุกอย่าง สวิงอยู่
นั่นน่ะ โดนนั้นเพื่อน เออ <laughs> อันนี้ก็สวย นี่ฮะ
อุ้ยมีข้ามคอมาแล้ว
อุ้ย <laughs> รอรอการขอขอบอไปที
ไม่ได้นะแบบ
<laughs> มีแต้มฮะมีแต้มอยู่ฮะ สายสายอะกี่โมงอะมันก็เริ่มเข้ามากินสิบโมงกว่า
สิบโมงกว่า
นี่ โอ้ยพันหมดแล้ว <laughs> นี่ครับผม
กำลังเคลียร์กับไอเบ็ดสองตัวนี่มันพันกันอยู่เนี่ย
<laughs> มีแต้มไหมเพื่อนมีแต้มฮะปนินปนิน ของสามพอมีตัวแล้วฮะ ใครว่างๆก็ลองเข้ามาดูครับผมไม่มีที่ไปหรือนึกอะไรไม่ออกลองมาดู <laughs> แต่ถ้าใครมีหมายที่ดีๆกว่าเข้าจัดๆกว่าก็ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ ตัดสินใจเลยฮะ แต่ถ้าช่วงนี้นะบางไม่มีหมายบอกไปแล้วเฝ้าคลองไปก่อน <laughs> บ่อหายากเข้าไม่ได้ อย่างแรงเลยอ้วนอยู่อยู่เด้งเด้งดึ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 งอยู่นี่ โดนนะ <laughs> เล่นอย่างแรงเลย
ไปดิ นี่เลย ตักแล้ว
ตะเพียนตะเพียนเกี่ยวท้องมาด้วย หินใหญ่หินใหญ่โอ้โหหินใหญ่ โอ้โห โดนมาส้มแน่ โดนมาส้มแน่ไซส์นี้ เกี่ยวเกี่ยวข้างหูมาด้วย
หลบมาลูกอย่าไปใกล้เขา
<laughs> ไม่ได้ขิงนะเขามาเทียบเอง
หลบมาอย่าไปใกล้เขา เรามันปลาเล็ก
เซียนปลาน้อยอ่ะ
เซียนปลาน้อย
เนี่ยเหมือนเหมือนที่หนูวัดแล้วที่หนูบอกหนูบอกว่ามันตึงอ่ะ
นี่
ต้องเอาแล้วมั้งจังหวะนี้
ใหญ่แล้ว
อืมมาแต้มครับ
ดึงเล่นเป็นปลาสองนิ้ว
<laughs> ดึงจึ๊ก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 ดึงไม่เหมือนปลาแต่ไอเหมือนลูกปลาตะเพียน นี่อะสายปลาส้มนะ โอ้ใหญ่จ้ะ อืมใหญ่โตเลยนะแก โอ้ตัวสวยว่ะ สองตัวนะสองตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวปล่อยนะฮะตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยเก็บไว้ ตัวเล็กเดี๋ยวปล่อยไป แต้มครับ ชุดของนายเอฮะ แต่เพียนไซส์สวยครับ ตัวเพียนตัวใหญ่นะ <laughs> ดูดิ โอ้แม่แม่แม่ ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยตะเพียนแต้มฮะเดี๋ยวนะของนายเอโดนะโอ้โหเต็มข้อ ปากฉีกไปแล้วมั้ง <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ไหมน่ะ
น่าจะยังอยู่
ยังอยู่นะ <laughs> นึกว่าตายตามมือไปแล้ว โอ้ เพียนไซส์ใหญ่นะเพื่อน
ไม่ใหญ่ค่ะ
<laughs>
ไม่ปล่อยเนาะ
ไซส์ปลาส้มมันนั้นปล่อยไปเลยแบบ เอาเอาตัวที่พอกินได้กลับก็พอ เกินก็ปล่อยไป อุ้ยกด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 แม่ผมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปลานินหรือเปล่านะแม่ ปลานิน ปลานิน <laughs> เอโดนนะเอโดน ตัวสวยยก ไปรีบขึ้นฝั่งรีบขึ้นฝั่งปากฉีกแล้วเอาขึ้นไปข้างบนปากฉีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> อ๋อเบ็ดมันเบ็ดมันไขว้กันนึกว่าปากฉีก อ่า เอโดนมาอีกตัวครับปลานินนะ นานๆจะมาสักทีปลานิน ปลานินค่อนข้างบางตัวฮะจุดนี้ อ่า โดนเอจนได้โดนเอจนได้
ป้า ดีๆนะจ๊ะ ฝนก็มานะจ๊ะ
ฝนตกอีก อ้าว
แป๊บนึงนะ
เออ ตักซะหน่อยเดี๋ยวหาไม่ได้ตัก เอาตัวสวยอยู่ ก็เดี๋ยวขึ้น เที่ยวจริงเที่ยวจังตอกตักดูแม่เอ้ย
มามันสูดมือแล้วมันสูดมือแล้ว ของคนจะวิ่งลงน้ำ
มาอีกแต้มฮะ
ตลิ่งมันชันและแขนก็สั้น
นายเอตักไม่ถึง ขนาดสวิงบ้างก็บ้างยาวแล้วนะ ตลิ่งมันชันนะ มาอีกแต้ม
แขนคนก็สั้นตลิ่งก็ชันไม่ตัก
ครับลูก
ชอบกินแบบฝนตกใช่ไหมจัดไป
กินผ่าฝนไงชอบ
มามาได้หมด
นี่ฮะตัวสวยครับเพื่อนเนี่ย อันนินของสามฮะของสามของหลวงแม่วนดึงอีกแล้ว เอาพอได้ทอดกินกับส้มตำอยู่ฮะ ผมเลย ไหล โอ้โหตัว โอ้โห โอ้โหตายแล้วเพียนะเพื่อน โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย เย็นคลองนะนี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง อืม เอาท่าเอาท่า แม่แม่โค้งเลย โค้งเลยอ่ะโอ้โหปลาอะไรน่ะ เย็นใหญ่อ่ะ
ปลาตะเพียน
โอ้ดึงรุนแรงมากเลย ไอ้ที่วิ่งเข้าฝั่งเนี่ยมันเป็นลำเจ็บแล้วไง โอ้โหตัว ดีดีดีตักไหม งัดขึ้นมาด้วย ไซส์นี้
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
เออโอ้โหผมนี่ตัวใหญ่นะ นี่ไซส์นี้นั้นเลยอ่ะ ชุดบ่ายเนี่ย
ไอ้ตัวสะบัดก็หนักประมาณนี้แหละไอ้นี่
เออ ไอ้ปากฉีกอะไร
ไอตัวปลาฉีก
อ้าวพันพันคว่ำไปแล้ว
ดูท้องดิ ปลาส้มสวยๆเลยอ่ะ
ใช่ ต้องจัดแล้วนะทริปนี้ปลาส้ม
โอ้ยอีกนิดเดียวอ๋อเกี่ยวปากเหนียว ถ้าวัดเบาหลุดเลย เพราะว่าไม่ฝัง เกี่ยวแค่ปากข้างในเกี่ยวปากเหนียวข้างใน
เนี่ย
ถ้าวัดเบา ปลานิลปะ
อันนี้เว้ย
ปลาเล็กแตะมือเลย หนักเปล่า
วิ่งมา
ไม่ต้องชูก็ได้คันอะ
นินหรืออะไรเนี่ย
เห็นไหม
เรือแล้วมั้ง ไม่เหมือนปลานินเลย ไอ้ปลานินเนี่ยปลานินขวางปลานินเอ้ยกระมังเหรอวะ เฮ้ย กระมังดิ โอ้ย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  มาอีกแต้มฮะ กระมังไซส์เบ้อเร่อเลยเพื่อน ดูนี่นะปะโอ้ย ปล่อยอันนั้นปล่อยไปเลย นี่ยันเพื่อนโอ้โห
จับทีไรเป็นปลาเล็กทุกทีเลย
นี่ปลานิล นินสวยสวยสวย เอาล้อสวิง ดูแล้ว โดนมันนินเอาตกใจนึกว่าขนุนเอา
และแล้วเราก็ได้วัดปลานิลคันสีชมพู ถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
ได้วัดปลานิลแล้ว
สายสวยนะมันนิน
ใจสวยเลย โอ้ตัวแค่นี้ต่อจังเลยอ่ะ
ตอกตอกตึ๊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 กจนระแวงใช่ไหม
ตอก ระแวงตอกจนระแวงไงตอกจนสั่นนะ
ตอกจนระแวง แต่สู้ดีนะปลานิลนี่สู้มากเลยพี่
สู้สู้มันสู้
ค่อยๆ
มันสะบัดอ่ะตอนจะ นี
นี่ ของเขามาแล้วของเขามาแล้
ได้มาดีแล้ว
ว
จับดีๆกัน
ตัดตัดหางไว้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับเดี๋ยวจะสลับตัวเด็ก
เห็นเปล่า
วิ่งแผล
เห็นไหม
ไม่รู้ปลาอะไรมันนู่นนะ ออกนู่นเลย โอ้ยาวเลย
ได้ไหม โอ้โหตัว
ดูไซส์ดูไซส์
ตัวใหญ่
เปลี่ยนไซส์ใหญ่แล้วเพื่อน เฮ้ยเอ๊ยยังจะติดอีก กินไม่แรงนะแต่ไซส์ใหญ่ฮะ ไอ้ฮะ โอ้โห
นี่ตัวตัวรุ่นนี้มันจะกินแล้วออก
อ่า
กินกินแล้วออกซ้าย
กินกินแล้ววิ่งแถแถออกข้าง ไซส์ใหญ่เลย ได้ปลาต้มแล้ว กดแล้วกดแล้วกดแล้ว หรือว่ายังไม่ทันวางจะไปขโมยวัดแล้วหน่อย <laughs> ก็นั่งเถอะ โอ้โหตัว เรียนไฟใหญ่ อ่ะไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูสรุปผลงานของเราวันนี้กันฮะที่ของสาม ซอยสิบสามทับหนึ่งครับผม ด้านนี้ฮะ หมายนี้ตะเพียนค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ปลานิลก็พอมีเข้ามาปนๆบ้างฮะห่างๆตัวครับปลานิลตะเพียนจะเยอะกว่า หาได้กับข้าวอยู่นะ โอ้ปลานิลไซส์สวยปลานิลไซส์สวยหลายตัวหลายตัว นี่ฮะผลงานประมาณนี้ สำหรับวันนี้ที่คลองสามครับผม โอ้ย ก็ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้างก็จะเก็บอ่าจะเก็บของแล้วก็ ทยอยเอาขึ้นรถเลยครับเพราะว่า ช่วงเย็นๆในแดดเขาจะส่องมาด้านนี้ฮะ และอีกอย่างหนึ่งแบตจะหมดด้วย <laughs> เพราะแบงค์ลืมชาร์จมา ผลงานพอก็พอด้วยตัวนะฮะปลานิลมีห้าตัวสี่หนึ่ง ปลานิลได้ปลานิลมาห้าตัวตัวก็ กลางๆครับผม ได้ตัวกลางๆมาสามสี่ตัว ก็พอได้ ทำอะไรกินได้ฮะเดี๋ยวเย็นนี้จะทอดที่กับส้มตำนะหน่อยอะ <laughs> นัดกันนะเอไว้แล้วเดี๋ยวโดนแน่ ก็ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยพี่ๆนะนะที่เข้ามากดอ่า ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของน้าบังนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
ช่วงนี้ก็จะอยู่ตามคลอง
ช่วงนี้น่าจะเป็น อ่าประมาณนั้นก่อนฮะน่าจะตามคลองไปก่อน <laughs> ตามที่นายเอบอกเลยเพราะว่าบ่อมันค่อนข้างเข้ายากครับผม ก็อยากจะไปหาบ่อมาหมายบ่อหมายอะไรที่มันสะดวกสบายมาฝากอยู่เรื่อยๆนั่นแหละฮะแต่ว่ามันติดด้วยปัญหาว่าทางมันเละบ้างอะไรบ้างน้ำมันท่วมบ้างฮะ ก็เลยต้อง ทนทนดูคลองไว้ก่อนนะเพื่อน <laughs> ถ้าบางก็พยายามจะพยายามทำให้เต็มที่อะ กับการหาหมายใหม่ๆมาฝากฮะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ